สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็วันเสาร์นะครับเนาะ ลงแนวทางฮานอยให้คอฮานอยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะทำธุระมาเที่ยวที่เขื่อนป่าสักนะครับเนาะจุดชมวิวสวยๆชมแม่น้ำลำธาร ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม วันนี้วันเสาร์ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ บางคนก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลนะครับเนาะ จริงๆแล้วฮานอยเบิ้ลประจำนะครับเนาะ ไม่ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์พี่เขาก็เบิ้ลนะครับ พี่เขาไม่เว้นนะครับเนาะ เบิ้ลตะพึดตะพือนะครับเนาะพี่เขา ไม่เป็นไรครับ เขาเบิ้ลเราก็ลุ้นว่าอย่าเพิ่งอย่าเบิ้ลนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะ ผมไม่เคยลงแนวทางเลขเบิ้ลให้ เอฟ ซี นะครับนะครับ ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะถ้าเจอเลขเบิ้ลผมขีดทิ้งหมดนะครับ ขีดทิ้งหมดเลย ก็ให้เป็นแนวทางนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็แนวทางฮานอยนอกจากแนวทางของผมยังมีแนวทางของเซียนทวีด้วยนะครับเนาะ ใครยังจำได้ไหมที่ผมให้ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะแต่แนะนำให้ไลน์ไปนะครับไม่ต้องโทร ไลน์ไปขอเลย ส่วนตัวนะครับเนาะ กับเซียนทวีได้เลย เซียนทวีไม่ได้ให้ลงคลิปนะครับเนาะไม่มีเวลา ที่จริงให้ก็ได้นะครับแต่ว่าเก็บไม่มีเวลา ต่างคนต่างไม่มีเวลานะครับเนาะพูดง่ายๆเอาเป็นว่าไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยลงเฉพาะรัฐบาลไทยนะครับ ก็ ทวนให้นะครับเนาะเบอร์ไลน์เซียนทวี ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก นะครับเบอร์ไลน์เซียนทวี บันทึกไว้นะครับเนาะ ไลน์เด้งขึ้นก็ไลน์ไปขอได้เลยสำหรับคอฮานอยนะครับส่วน ไอ ดี ไลน์นะครับคือทวีนะครับเนาะ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะก็จดไว้นะครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับไลน์ไปขอได้เลยส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ มีเงื่อนไขอะไรยังไงก็ถามเซียนเขาดูนะครับเนาะ แค่ แจ้งข่าวไว้นะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ฮานอยนะครับเนาะเมื่อวาน รอบห้าโมงนะครับ สองตัวล่างสามสอง สามตัวบนก็สามศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับวันศุกร์ก็ยังเบิ้ลนะครับเราไม่เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นวันเสาร์นะครับเนาะ ศุกร์พี่เขาก็เบิ้ลเหมือนกัน สามสองกับสามศูนย์ศูนย์ แนวทางของเราไม่มีนะครับสามสอง มีแต่ห้าสองนะครับ สามศูนย์ศูนย์เราก็ไม่มีนะครับนะครับอย่างที่บอกเลขเบิ้ลเราไม่มีสามศูนย์ศูนย์ เรามีแต่ศูนย์หนึ่งนะครับเราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ แต่พี่เขาหลบเราแน่เลย แต่จริงมันน่าจะออกสามศูนย์หนึ่งนะไม่น่าเป็นสามศูนย์ศูนย์เลยเงินเต็มๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีโชค ก็รอบหกโมงนะครับ สองตัวล่างก็สามห้า สามตัวบนก็หกสองศูนย์ สามห้ากับหกสองศูนย์ สามห้าเราก็ไม่มีนะครับเนาะเสียดาย หกสองศูนย์แล้วก็ได้สองสองศูนย์ศูนย์สองเป็นตัวกลับนะครับเด้งหนึ่ง ก็เข้าสามตัวเลยนะฮะ เป็นชุดเน้นเลยนะครับเนาะที่เป็นตัวโต๊ดนะครับใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ มีคอเลขสามตัวอยู่นะครับเนาะ บางคนก็เป็นคอสองตัวนะครับเนาะแล้วแต่สะดวกนะครับ ก็สองศูนย์หกชุดเน้นเลยครับเข้าตัวเข้าชุดเน้นจะเป็นตัวกลับก็ ใครตามก็ดีไปนะครับเนาะ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็เก้าหนึ่ง สามตัวบนก็สองสี่แปด เก้าหนึ่งกับสองสี่แปดเก้าหนึ่งเราไม่มีนะครับเนาะมีแต่หกหนึ่ง เก้าตีลังกานะครับเนาะเก้าง่วงนอนนะครับเสียดาย ไม่มีโชคนะครับเนาะสี่แปดไม่มีนะครับเนาะเรามีแปดสักตัวเลยห่างไกลความเจริญ ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะก็เข้าชุดสามตัวโตดไปใครหกกลับไว้ก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้ลงแนวทางให้ เหมือนเดิมเคยสะดวกจดจดไว้นะครับเคยสะดวกจดเคยสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองนะครับเด่นหนึ่งเด่นสอง จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดสองสาม สองห้าสองแปด แปดสามแปดห้านะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองจับคู่ หนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งแปด สองสาม สองห้าสองแปด แปดสามแปดห้านะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่หนึ่งแปด หนึ่งสองสองแปด หนึ่งแปดหนึ่งสองสองแปดสามคู่นะครับ ก็ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งสอง ห้าสองแปด ห้าแปดสามนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งสอง ห้าสองแปด ห้าแปดสามนะครับ ก็ให้เน้นไปที่ห้าหนึ่งแปดนะครับเนาะห้าหนึ่งสองแล้วก็ห้าสองแปดนะครับ ก็ชุดเดียวกันกับชุดเน้นสองตัวนะครับเนาะถ้าใครช่างสังเกต แค่หลักร้อยมาใส่เฉยๆนะครับเนาะ สองตัวผมเน้นให้หนึ่งแปด หนึ่งสอง สองแปดก็เลขห้าหลักหลักร้อยมาใส่ก็แค่นั้นนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับเนาะ ทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับเนาะใครชอบก็จัดนะครับเนาะวันนี้ ใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับ มีถูกมีผิดค้าเข้ากันไป ถ้ามีใครบอกว่าให้ถูกทุกวันก็อย่าไปเชื่อนะครับเนาะไม่มีทาง เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับเนาะคาดคะเนเท่านั้น บางคนก็บอกว่าเดาก็เรื่องจริงครับเนาะแค่เดา แต่เดาแบบมีหลักการนะครับเนาะเดาแบบมีหลักการก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับก็เหมือนเดิม งบน้อยอยากลุ้นกับเขา แต่ว่า งบน้อยอยากจะลุ้นกับเขาไม่ลุ้นไม่ลงทุนก็ไม่มันนะครับเนาะลุ้นลุ้นปากเปล่าไม่มัน ก็ตัวนี้ที่ผมเน้นให้นะครับมาวันละสามคู่ หนึ่งแปด สองห้า สองแปดนะครับจัดไป ถ้าชอบเหมือนผมนะครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบไปเลือกเอาคู่อื่นได้เลยนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ